ในโลกใบนี้ คุณเชื่อหรือไม่ว่ายังมีเรื่องราวต่างๆนานาอีกมากมาย ที่คุณไม่สามารถหาคำตอบว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เรื่องราวลี้ลับ เหตุการณ์เหลือเชื่อ เรื่องราวเหนือธรรมชาติ เรื่องของจิตวิญญาณ หรือแม้แต่ความลี้ลับ และปริศนาของห้วงอวกาศ และระบบสุริยะจักรวาล ที่ยังหาข้อพิสูจน์และบทสรุปไม่ได้ ทางช่องซีตองขอนำพาทุกท่านก้าวไปสู่เรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นจริงในโลกใบนี้ที่ได้มีการบันทึกไว้ หากพร้อมกันแล้ว ขอเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องจริงสุดจะเชื่อตอนที่หนึ่ง ความผูกพันของพี่น้องร่วมสายโลหิต จอร์จและฮานอเท เป็นพี่น้องที่มีความสนิทสนมและใกล้ชิดกันอย่างมาก ทั้งคู่ไม่เคยอยู่ห่างจากกันเป็นระยะเวลานานเลยตั้งแต่เด็ก แต่เมื่อวันหนึ่ง จอร์จซึ่งเป็นพี่ชายคนโตต้องเข้าไปเป็นทหารเรือรับใช้ชาติ ฮาร์ตจึงต้องอยู่โยงเฝ้าบ้านที่เซนต์แอร์โกคอเวลประเทศอังกฤษ เพื่อช่วยครอบครัวทำธุรกิจ และคืนวันหนึ่ง ขณะที่จอร์จปฏิบัติการอยู่บนเรือ เขาก็ฝันไปว่าน้องชายถูกผู้ชายสองคนยิงเสียชีวิต และลากศพของน้องชายของเขาไปทิ้งในบึงแห่งหนึ่งใกล้ๆบ้าน หลังจากนั้นชายสองคนได้ซ่อนปืนที่ใช้ยิงน้องชายของเขาไว้ที่พุ่มไม้ใกล้กับบึงแห่งนั้น จอร์จสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน และพยายามสวดวิงวอนขออย่าให้ความฝันนั้นเป็นจริง แต่เมื่อเขาเดินทางกลับมาถึงบ้าน เขาได้รับแจ้งข่าวร้าย เรื่องน้องชายอันเป็นที่รักถูกฆ่าตาย และศพถูกนำไปทิ้งในน้ำ และในขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังพยายามหาตัวผู้เป็นฆาตกรมารับกรรมที่กระทำไว้ ซึ่งจอร์จได้ตัดสินใจเล่าเรื่องความฝันของตนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง พร้อมทั้งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปยังที่ซ่อนปืน และพาไปชี้ตัวฆาตกร ซึ่งฆาตกรทั้งสองคนก็รับสารภาพ เพราะพยานหลักฐานพร้อมจึงถูกศาลสั่งตัดสินประหารชีวิตให้สาสมกับความโหดร้ายของฆาตกร บทสรุปเรื่องนี้ จอร์จเองก็ไม่ทราบว่าในวันนั้นทำไมเขาถึงได้ฝันถึงแบบนั้น และเรื่องราวที่เขาได้รู้ถึงตัวฆาตกรก็ยังเป็นที่ประหลาดใจทำให้หลายๆคนพากันคิดไปว่าด้วยสายใยของความเป็นพี่น้อง คงนำพาทำให้ตัวจอร์จได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชายของเขาในความฝันนั่นเอง อุโมงค์จิ๋วในเม็กซิโก ชนเผ่าอินเดียแดงโบราณที่ชื่อว่าซาโปเทก เป็นชนเผ่าที่มีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของเม็กซิโก นับตั้งแต่ช่วง สองร้อย ปีก่อนคริสตกาล จนกระทั่งถูกพวกสเปนรุกรานในปีพ.ศ. สองพันหกสิบสอง ชนเผ่าซาโปเทกเป็นพวกที่มีอารยธรรมสูง มีความชำนาญในการประกอบอาชีพเพื่อยังชีพ นอกจากนี้ยังมีความรู้ความชำนาญในเรื่องศิลปะ ดวงดาวและการก่อสร้าง และสิ่งก่อสร้างที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ชนเผ่าซาโปเทกก็คือ อุโมงค์ขนาดเล็กมากเกินกว่าที่ผู้ใหญ่จะเข้าไปอาศัยอยู่ได้ และยังเล็กกว่าเด็กโดยทั่วๆไปจะเข้าได้ด้วยเช่นกัน อุโมงค์ที่ว่ามีขนาดความกว้างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร และเมื่อเข้าไปสำรวจในอุโมงค์แห่งนี้ด้วยการนอนราบและค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปในอุโมงค์แห่งนั้น คณะนักสำรวจก็พบว่ามีโครงกระดูกมนุษย์อยู่ภายในอุโมงค์นั้นด้วย และรอบๆโครงกระดูกเหล่านั้นก็คือทรัพย์สมบัติทั่วไปที่พวกเขาค้นพบในหลุมฝังศพคนตายในที่อื่นๆ ก็ไม่รู้ว่าผู้คนเหล่านี้เข้าไปอยู่ในอุโมงค์ขนาดจิ๋วนี้ได้อย่างไร เลขนำโชค คนโดยทั่วไปที่นิยมเสี่ยงโชคด้วยการพนันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคด้วยการแทงม้า แทงหวย มักจะถือเคล็ดด้วยการใช้เลขนำโชคประจำตัวของตนในการเดิมพัน ไม่ว่าจะเป็นเลขประจำวันเกิดตนเอง ที่อยู่ หรือแม้แต่ทะเบียนรถ แต่ทว่าอย่างไรก็ตาม มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในมหานครนิวยอร์กเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ประชาชนจำนวนหลายพันคนของมหานครแห่งนี้ได้เลือกเอาเลขนำโชคตามความเชื่อของตน มาเป็นตัวเปลี่ยนแปลงโชคชะตาครั้งสำคัญในชีวิตของพวกเขาเลยทีเดียว เมื่อเกิดอุบัติเหตุรถยนต์คันหนึ่งพุ่งถลาลงไปในน้ำ และข่าวนี้ได้รับการตีพิมพ์จากหนังสือพิมพ์ทุกหนทุกแห่งในมหานครนิวยอร์ก ในเช้าวันรุ่งขึ้น ด้วยภาพรถเครนกำลังยกรถคันที่ประสบอุบัติเหตุขึ้นมาจากน้ำ ซึ่งชัดเจนพอที่จะมองเห็นเลขทะเบียนรถ เก้าสามสอง และในวันเดียวกัน ไม่เพียงแต่ชาวนิวยอร์กจำนวนหลายพันคน ที่ทุ่มเงินแทง เก้าสามสอง ในเกมการพนันทุกประเภทจะชนะเท่านั้น แต่ปรากฏว่าสลากกินแบ่งที่ออกงวดนั้นก็เป็น เก้าสามสอง ด้วยเช่นกัน การหายตัวอย่างลึกลับของผู้พิพากษา ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ จอห์น เลนซิง นั่งอยู่บนบัลลังก์ในศาลอาญามหานครนิวยอร์ก เพื่อทำหน้าที่ผู้พิพากษาตัดสินคดีความต่างๆมาโดยตลอด แต่ก่อนที่เขาจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ เขาเคยเป็นอาสาสมัครเข้าร่วมรบในการปฏิวัติของอเมริกา อีกทั้งยังเคยเป็นผู้แทนราษฎรและรวมถึงเป็นนายกเทศมนตรีในเมืองอัลบานีด้วย นอกจากนี้แลนซิงยังได้ดำรงตำแหน่งสภาหอการค้าประจำรัฐ และต่อมาในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ซึ่งเป็นปีที่แลนซิงเกษียณอายุราชการอยู่กับบ้าน และใช้เวลากับครอบครัวเพียงอย่างเดียว แต่ก็ยังคงเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับวิทยาลัยโคลัมเบียของมหานครนิวยอร์กอยู่ และในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง แลนซิงซึ่งเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในแมนฮัตตัน หลังเสร็จสิ้นการประชุมร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยแล้ว เขาได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่ง และกำลังจะนำจดหมายฉบับนั้นไปส่งในตู้ไปรษณีย์ ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่พักเท่าใดนัก และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีผู้ใดพบเห็นรัฐบุรุษวัย เจ็ดสิบห้า ปีผู้นี้ หรือได้เบาะแสเกี่ยวกับการหายตัวไปของแลนซิงอีกเลยตั้งแต่นั้นมา ขี้เหล้าหนังเหนียว ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แอนโทนี มาริโน และพรรคพวกอีกสี่คนประสบปัญหาเรื่องการเงิน จนต้องวางแผนสังหารเพื่อนสาวของมาริโนเพื่อเอาเงินประกัน และเมื่อทำครั้งที่หนึ่งก็ต้องมีครั้งที่สอง พวกเขาจึงสมรู้ร่วมคิดกันก่อกรรมทำเข็ญอีกครั้ง โดยครั้งนี้พุ่งเป้าไปที่นายไมเคิลมอนลอย ผู้มีพระคุณของมาริโน ซึ่งมีนิสัยชอบดื่มจนขึ้นชื่อว่าเป็นขี้เหล้าประจำท้องถิ่นของบองเลยทีเดียว และแผนการชั่วร้ายของพวกเขาก็เริ่มขึ้น ด้วยการหลอกล่อให้มอนลอยดื่มเหล้าจนหัวราน้ำ และบอยก็มีส่วนรู้เห็นในการลอบสังหารครั้งนี้ ก็เริ่มผสมยาพิษขนานต่างๆลงไปในเหล้าที่ผสมให้มอนลอยด้วย แต่เหลือเชื่อที่มอนลอยรอดตายมาได้ ขั้นตอนต่อไปคือการมอมเหล้าเหยื่อคนเดิมจนเมาไม่ได้สติ และฝังร่างของมอนลอยใต้กองหิมะที่มีอุณหภูมิติดลบ สิบสี่ องศาฟาเรนไฮต์ แต่ทว่าแผนการนี้กลับไม่สามารถฆ่ามอนลอยได้ ฉะนั้นจึงเหลือวิธีการสุดท้ายที่ต้องกระทำอย่างตรงไปตรงมา นั่นก็คือการขับรถพุ่งเข้าชนมอนลอยอย่างจัง และขับรถกลับมาเหยียบร่างของเขาซ้ำอีกที ปรากฏว่าแผนการครั้งนี้สำเร็จคือมอนลอยตายสมใจปรารถนาของเหล่าบรรดาเหล่าร้าย แต่ทว่าแผนการเอาเงินประกันจากการตายของมอนลอยไม่สำเร็จ เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้เงื่อนงำเกี่ยวกับฆาตกรรมครั้งนี้เสียก่อน โจรในคราบคนดีกลุ่มนี้จึงถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอในที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องจริงสุดจะเชื่อตอนที่หนึ่ง หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะถูกใจไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และสำหรับเรื่องจริงสุดจะเชื่อยังมีตอนต่อๆไปอีก แอดเองก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะเข้ามาติดตามและรับฟังกันต่อไป ก่อนจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่องช่องซีตองกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ